สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมีนลดาพาทำทานนะคะ วันนี้จะพามาทำห่อหมกปลาดุกค่ะ ก็จะมีปลาดุกค่ะ ปลาดุกที่หั่นแล้วนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ข้าวเบียร์ครับข้าวเบียร์ค่ะ หรือว่าข้าวเหนียวที่แช่แล้วตำอะค่ะ เครื่องแกงค่ะ ก็จะเป็นพวกผักนะคะ ใส่รสดีด้วยนะคะ เทปลาดุกลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงค่ะ พริกแกงที่ตำไปแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ พริกแกงตำพริกแกงลงไปก็จะมี หัวหอมค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ซอยแล้วก็ตำค่ะ แล้วก็พริกค่ะ ชอบรสจัดก็เพิ่มได้นะคะ หรือไม่ชอบรสจัดก็ลดพริกลงหน่อยค่ะ ข้าวเบียร์ค่ะ เตรียมเครื่องไว้หมดแล้วนะคะ อันนี้คือตำไว้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำปลาร้าค่ะ รสดีนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนเครื่องเคียงให้เข้ากันก่อนนะคะ คนจนเข้ากันนะคะ เข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยผักค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ คนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ผักเยอะๆค่ะ ผักมีประโยชน์นะคะ เตรียมใบตองนะคะ เริ่มห่อได้เลยค่ะ แม่ชอบผักเยอะๆนะคะ เพราะว่าเวลาเรานึ่งไปผักมันก็ยุบหายไปด้วย ก็เลยชอบใส่ผักเยอะๆ ห่อเลยนะคะ ก็จะดูใหญ่นิดนึง เพราะว่าผักเยอะไปค่ะ ห่อหมกเลยดูใหญ่นะคะ กัดเลยค่ะ เริ่มห่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดเดี๋ยวเราจะค่อยเอาไปนึ่ง ใช้ไม้จิ้มฟัน หนึ่งหมกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำการห่อไปเรื่อยๆค่ะ ติดกัน ใบตองแตก ห่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จค่ะ อวนไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ห่อไปเรื่อยๆนะคะ นำมานึ่งไว้นะคะ นึ่งไว้แล้วปิดฝาค่ะ ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ ก็จะสุกค่ะ เดี๋ยวเรามารอชมนะคะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอออกจากเตาค่ะ เดี๋ยวมาเปิดให้ชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมีนลดาพาทำกินด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ